สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตา คลิปนี้นะครับเป็นการดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะครับว่าดวงชะตาในเดือนนี้นะครับของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะทั้ง 12 ราศีนะครับว่าจะมีอิทธิพลดวงดาวอะไร ซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญ นะครับเพราะจะมีดาวใหญ่โคจรนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับอย่างที่อาจารย์ได้ขึ้นรูปปกไว้เนี่ยนะการเปลี่ยนแปลงที่ยาวนานนะครับเพราะดาวใหญ่แต่ละดวงเนี่ยจะใช้ระยะเวลาการเดินเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยก็ใช้ระยะเวลา2ปีครึ่งนะครับดาวพระราหูก็ใช้ระยะเวลาปีครึ่งโดยประมาณ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อทั้ง12ราศีนะครับในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป นะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์คนเกิดพุธกลางคืน นะครับชาวราศี มังกรชาวราศีกุมนะครับคุณต้องจับตาดูให้ดีนะและทั้ง12ราศีเนี่ยนะครับจะมีผลกระทบในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป นะครับอาจารย์ผ่าดาวให้คุณเรียบร้อยแล้วในคลิปนี้คุณจะได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดวงดาวที่สำคัญสำคัญ นะครับมาพูดถึงการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้จะมีดาวอะไรซึ่งโยกย้ายบ้างนะครับก็จะมีดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี่จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่2สิงหาคม 2567 เวลา 22:05 น.ศุกร์นี้เข้าสู่ราศีสิงห์ไปเกาะนวางดาวอังคารเป็นทริโทแห่งฤกษ์นะครับต่อมาดาวพระเกตย้ายวันที่13สิงหาคม 2567 เวลา 18:46 น.นะครับดาวเกตนี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ดาวเกตอยู่ในเรือนพฤหัสบดีจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์เป็นอย่างดีในดวงชะตา เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรหลายๆวิชานะ แต่เอาแน่เอานอนกับวิชาใดไม่ได้เพราะเก่งเกิน เป็นโจโรแห่งฤกษ์เกาะนวางดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับ ต่อมาดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์ย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งเป็นเกษตรเนี่ยนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 17 สิงหาคม 2567 เวลา 9:11 น.นะครับ อาทิตย์นี้เข้าก็เป็นเกษตรนะเป็นทริโทแห่งฤกษ์เกาะนวางอังคาร นะครับ ต่อมาก็คือดาวอังคารย้ายราศีในวันที่ 26 สิงหาคม 2567 เวลาเที่ยง 9 นาที อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ อังคารอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ เพราะในเรื่องของคำพูดคำจาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตา นะดาวอังคารนี้เกาะดาวนวางดาวพระศุกร์เป็นเทสตีแห่งฤกษ์นะครับ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเซิร์ชอีก เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ นะครับตำแหน่งก็จะเป็นนิจในวันที่ 27 สิงหาคม 2567 เวลา 16:16 น.นะครับศุกร์นี้เข้าสู่ราศีกันย์ตำแหน่งเป็นนิจ ให้เตรียมตัวป่วยไม่สบายนะครับในดวงชะตาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆถึงจะดี นะและดวงชะตาคุณดาวศุกร์ไปเกาะนวางดาวเสาร์เป็นโจโรแห่งฤกษ์อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นอยู่บ้าง อาจจะเนื่องด้วยสุขภาพก็เป็นได้ แล้วแต่นะครับในดวงชะตาของคุณนะและสิ่งที่สำคัญเลยจะต้องเตือนช่วงต้นเดือนสิงหาคมวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ระวังอุบัติเหตุ มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคุณมีดาวพระราหูอยู่ภพวินาศเนี่ยหลายคนเนี่ยมักถูกหลอกเชื่อคนง่ายหูเบา เวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนทั้งสองฝ่ายนะครับดีที่สุด คุณอย่าเพิ่งไปเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะในงานของคุณเนี่ยนะครับต้องตรวจสอบก่อนทุกเรื่องถึงจะดีนะมาพูดถึงดาวพระศุกร์ที่จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 2 สิงหาคม 67 เนี่ยช่วงเวลา 22:05 น.เนี่ยดาวศุกร์นี้ก็จะเสริฐเข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับในภพปุตตะเป็นทริโทแห่งฤกษ์เพราะฉะนั้นการเงินของคุณจะหมดเปลืองไปกับสิ่งใหม่ๆนะครับการเงินจะหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวารก็ได้หรือสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คุณให้ความสนใจ นะครับการเงินเป็นทริโทคุณจะใจสปอร์ตเรื่องการเงินเท่าไหร่เท่ากันเต็มที่ นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักก็คู่ครองก็เป็นคนใจสปอร์ตด้วยในช่วงนี้ นะครับก็จะเต็มที่กับคุณนะในเรื่องของความรัก นะครับและดาวพระศุกร์นี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพ คู่ครองอย่างที่บอกเนี่ยมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัยนะครับคู่ครองจะแต่งตัวให้ดูดีปรับลุคต่างๆนี่นะ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักของคุณ นะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจกันอยู่บ้างนะมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระเกตนะครับในดวงชะตาดาวเกตเนี้ยจะย้ายในวันที่ 13 สิงหาคม 67 เวลา 18:46 น.เกตนี้เข้าสู่ภพสู่พระ ชาวราศีเมษเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับของดีนะครับเป็นมงคล นะเป็นวัตถุมงคลก็ได้ของดีหรือสิ่งที่คุณมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วแต่คุณไม่เคยรู้มาก่อน นั่นแหละเป็นสิ่งของที่มีค่าสำหรับคุณ นะครับถ้าคุณได้ของดีของขลังอะไรมาก็ให้บูชาสักการะเข้าไว้เป็นมงคล นะครับขอพรจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะได้ดิบได้ดีทางไกลในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจดวงคุณยังต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความอาญาความขัดแย้งนะครับบางครั้งคุณชอบเอาความคิดเห็นตัวของตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่นะครับดึงดันชอบในเรื่องของการเผด็จการแต่ก็มักจะสนใจในเรื่องของของเก่าของโบราณ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศิลปะเก่าๆก็ได้นะครับที่คุณให้ความสนใจอยู่ นะในดวงชะตาของคุณนะครับต่อมาก็คือดาวที่จะย้ายดาวพระอาทิตย์นะครับก็คือ อาทิตย์ย้ายวันที่ 17 สิงหาคม 67 เวลา 9:11 น.อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตร นะครับในดวงชะตาเป็นทริโทเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยปุตตะเป็นเกษตรบุตรบริวารของเจ้าชะตาจะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับมั่นคงนู่นนี่นั่น นะ เพราะในเรื่องของบริวารดีครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะจะมีความคิดไอเดียโปรเจกต์ต่างๆนะครับคิดที่จะทำ นะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของบุตรและบริวารนะ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร นะครับดาวอังคารจะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ 26 สิงหาคม 67 เวลาเที่ยง 9 นาทีอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ ภพสหัชชะ นะครับในดวงชะตาเนี่ยถือว่าเป็นเทสตรีแห่งฤกษ์อังคารเกาะนวางดาวศุกร์ นะคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยดี นะครับเพราะฉะนั้นให้พยายามขยันขันแข็งเข้าไว้จะประสบความสำเร็จนะครับขยันเข้าไว้ เพราะจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่26เป็นต้นไปคุณมีโอกาสที่จะได้พบคนเยอะนะตนุสาชะเพื่อนเยอะสังคมจัดพบคนมากหน้าหลายตาคุณจะอยู่ไม่ค่อยติดที่มักเคลื่อนไหวตลอดเดี๋ยวไปนู่นมานี่มานั่น นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับช่วงต้นคลิปเนี่ยดาวอังคารจะมีปัญหาอุปสรรคตั้งแต่ช่วงวันที่1ถึงวันที่5เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับมันอยู่ในภพกระดุมพระการเงินเรื่องเงินเงินทองทองหรือคุณทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังนิดนึงนะ ชาวราศีเมษเดี๋ยวเพราะดาวอังคารคุณเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยมันเป็นพิษครุฑ คุณนึกถึงสภาพตาคุดอะ เอกสารคดีหมายคุณต้องระวังนิดนึงนะ เอกสารสัญญาหรือให้ระมัดระวังภัยทางอากาศ ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษก็อย่าประมาทในเรื่องของคดีความมันยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมา มาพูดถึงดาวพระศุกร์ นะครับ ดาวศุกร์เนี่ย จะเดินหน้าเสิร์ชอีกในเดือนนี้ดาวศุกร์เสิร์ช2ครั้ง ย้ายเต็มที่2ครั้งในวันที่27สิงหาคม67เวลา 16:16 น.นะครับศุกร์นี้เข้าสู่ภพอาลี นะเพราะในดวงชะตาของคุณเนี่ยการเงินชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน นะเพราะปลายเดือนนี้การเงินคุณจะมีน้อย ได้น้อยคุณต้องวางแผนด้านการเงินให้ดี นะครับรัดเข็มขัดก็ไว้นะให้ระวังในเรื่องของคนรักคู่ครองเนี่ยอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆก็จะมีปัญหาอุปสรรค นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังเลยมีรายจ่ายการเงินไม่ดีปัญหาด้านสุขภาพ นะของชาวราศีเมษนะครับในดวงชะตา ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการงาน คนราศีเมษเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับอยู่ภพลาภะ ถึงคลายแม็กไง เสาราหู ในดวงชะตาเนี่ยถ้าเทียบระหว่างเสาราหูในเดือนนี้นะ ราหูดีกว่าดาวเสาร์ครับ ถ้าเทียบกัน นะราหูดีกว่าดาวเสาร์ คนเมษเนี่ยคุณจะมีปัญหาด้านการงานอย่างต่อเนื่อง มันยังไม่จบไม่สิ้นนะ พอเสา ขยับเดินหน้า นะครับบางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่เห็นปฏิทินไม่เห็นดาวเสาย้ายไม่ใช่ เสาเดินขยับนะวางขยับเดินหน้า นะดาวเสาร์เป็นดาวที่เดินช้า2 ปีครึ่ง ราหูก็กว่าจะเดิน นะมฤตยูก็7 ปี นะถ้ายิ่งเป็นดาวพวก อะไรนะ เนปจูนแบ็คคัตอะไรโอ้โหคุณไม่ต้องไปพูดถึง <laughs> จะไป20 ปี30 ปีเลย ลืมไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับก็อันนี้นะดวงคุณต้องระวังเรื่องงาน นะครับเสาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยพิษครุฑ ระวังเอกสารสัญญาคดีความ นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและอยู่ในเรื่องของลาภและผลประโยชน์ให้คุณไปเช็คเรื่องงานของคุณและการเงินให้ดีนะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอีก นะครับส่วนดาวพระราหูก็อยู่ในภพวินาศราหูยังดีกว่า โชคลาภของคุณมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่แต่คุณจะได้ลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ของชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณระวังนิดนึงเรื่องงานและเงิน นะของชาวราศีเมษนะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ 4 สิงหาคม 2567 เวลา 18:19 น.จันทร์ดับอยู่ที่กรกฎ ในภพพันธุ นะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงอุปสรรคปัญหาเรื่องบ้านครอบครัวญาติพี่น้อง เห็นหลายดวงชะตามีปัญหาทั้งนั้นจะมากหรือน้อยก็สุดแท้แต่ นะครับแล้วก็พระจันทร์เพ็ญ พระจันทร์เพ็ญในวันที่ 20 สิงหาคม 2567 นะครับเวลา 01:14 น.อยู่ที่ ราศีกุมภ์ เพราะฉะนั้นดวงคุณพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาจะมีโชคลาภนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ และให้ ซื้อลอตเตอรี่ เสี่ยงโชคเลขบ้านเลขรถจำไว้ ในวันที่ 20 สิงหาคม จะนำโชคลาภมาให้กับคุณของชาวราศีเมษ นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการโคจรของดวงดาวที่สำคัญเนี่ยนะ คนเมษก็ ระวัง 1-5 สิงหาคม นะครับเอกสารสัญญาก็ไประวังช่วง 26 กับ 27 นะและดวงชะตาของคุณเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าดูจากตรงเนี้ย มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นก็จริง แต่มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับ ยังไงคุณก็รอดพ้นปลอดภัย นะให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุด นะครับแล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะไม่ใช่ว่าคุณคิดจะทำชั่วอย่างเดียวนู่นนี่นั่นไม่มีใครก็ช่วยคุณหรอกนะ เพราะให้ทำให้มันดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จ นะแล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะครับถ้าคุณจะทาสีบ้านซ่อมแซมขุดดิน นะตั้งเตาไฟทำในวันที่2กับวันที่15ได้ ถ้าคุณคิดจะสร้างบ้านแล้วแต่นะถ้าคุณจะสร้างบ้านมันก็จะมีวันที่ดี นะที่สามารถทำได้ตามปฏิทินเนี่ย3และ4นะครับ ต่อมา ทุบบ้านทุบกำแพง นะทุบบ้านทุบกำแพงใช้วันที่5กับวันที่18วันเก็บทรัพย์อันนี้อาจารย์ให้ลูกศิษย์ทำ นะบางคนบูชากิเลนน้ำเต้าเซียน ทองเหลืองเทียนหุยไปอาจารย์ก็ให้ทำในวันเก็บทรัพย์ นะวันเก็บทรัพย์ก็วันที่9 11 21 23ตามฤกษ์นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอก ไปนะสำหรับคนที่บูชา แล้วก็วันที่สำคัญก็คือวันฟ้าอภัย วันฟ้าอภัยก็คือวันขออโหสิกรรมเข้าใจง่ายๆ นะครับขออโหสิกรรม12สิงหาคม นะครับไปให้คุณจุดธูป16ดอกนะไหว้ที่หิ้งพระหรือกลางแจ้งก็ได้แล้วแต่ของคุณ นะครับหรือทางที่ดีไปที่ศาลเจ้า ใกล้บ้านเป็นมงคล นะครับเพราะว่าวันฟ้าอภัยเนี่ยเป็น ฤกษ์ยามของจีนนะครับ นะของไทยเนี่ยก็จะมีอโหสิกรรมนะแต่ว่าอันนี้เราใช้วันนี้ถือว่าจะสำเร็จผล นะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับในดวงชะตาของคุณ และวันล้างสวยวันพัวกูลิบสิง นะครับแล้วในดวงชะตาของชาวราศีเมษ คนที่ทำติดต่อธุรกิจต่างๆมักจะไปกระทบกระทั่งกับหลายคนจะดีไม่ดีอาจจะมีคนด่าว่าสาปแช่งนู่นนี่นั่นทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี คุณก็ทำการล้างซวยทุกเดือนเรื่อยๆนะครับมันจะได้ราบรื่นอุปสรรคปัญหาจะได้น้อยลงไป จะได้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ คนเมษให้คุณใช้วันที่13นะครับแล้วก็วันที่25สิงหาคม2วันนี้ล้างสวย นะครับล้างเรื่อยๆถือว่าดีเป็นมงคล นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตาของชาวราศีเมษ นะ จะดูเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ เปิดจากไพ่ให้ตบท้าย ว่าเดือนนี้ ดวงคุณ จะเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห ชาวราศีเมษ ดวงชะตาของคุณเนี่ยดวงดาวมันมีอุปสรรคปัญหาก็จริงแต่ดวงคุณด้วยผลบุญจะช่วยเหลือส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จ นะครับคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาให้ไหว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะเป็นมงคลถ้าใครไปติดสินบาทค่าสินบนอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแก้บนซะ นะครับแล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย นะให้ไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศเป็นมงคล นะการเงินดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ความรักคุณก็จะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษ นะครับโอเคอันนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ